แปดนาฬิกาครับ สี่สิบสามนาที อ่ะ นี่คืออำเภอแก่งกระจาน เราไปกลับตัวมาแล้ว ตอนนี้เข้าสู่กิโลเมตรที่สี่สิบห้า อีกสี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ กำลังจะปั่นผ่าน หน้าอำเภอ จุดปล่อยตัว โอ้โห สุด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  เขาล้วนๆ เอาละครับหน้าอำเภอแล้ว ฮะ สุดยอด นี่ยังไม่ใช่จุด finish นะครับจุด finish อีกที่หนึ่ง อ่ะ ไป อาร์ แอล ที แอล อาร์ ที แก่งกระจาน สุดยอด นี่คือ หัวลากของผม ของแท้ของแท้ สุดยอด คุณชาติพัทราวุฒิ แก่งกระจาน ประสบการณ์ที่ล้ำค่า อ่ะ ลุย
เขาปล่อยเขาไปก่อน
อ่ะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ลุยลุยอีกสี่สิบห้ากิโล